สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับหลอด jan หกห้าหกสี่ นะครับ ตัวนี้ Make in usa นะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้นะจ๊ะกับตัวนี้นะครับเป็นหลอด หก J หนึ่ง eb นะครับของรัสเซียนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงครับ นี่อย่างแรกครับให้ดูขนาดเห็นไหมครับ นี่จะของรัสเซียนะครับก็จะดูนะครับ มีความยาวกว่าของ usa นิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ บางคนเดี๋ยวมองว่าพี่อันทำไมของ usa มันดำๆนะครับ ความจริงทั้งสองตัวนี้ครับเป็นเป็น New Old Stock นะครับ ก็คือว่าเป็นของที่ผลิตแล้วอะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาพก็ต้องแบบว่ารอลุ้นเอาเลยจ้ารอลุ้นเอาแต่พอดีพี่อันได้เจอแบบไอ้ล็อตของรัสเซียที่มันเออค่อนข้างจะดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดตามมาตรฐานอะถ้าเกิดเราใช้ New Old Stock นะครับ มันก็จะได้ประมาณหลอดอย่างเงี้ยจ้ะนะครับ นี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ กับหลอดนะครับของ jan นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมอ่ะอันนี้ให้ดูหลอดรัสเซียนะครับปึ๊บนี่จ้ะก็บางทีการซื้อหลอดนะครับ มันก็มีการเล่นดวงนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะของ New Old Stock นะครับ ก็คือต้องลุ้นเอานะจ๊ะว่าจะได้ดีไม่ดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็นี่ โอ ที เค หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตึ๊ดเลขสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่นี่นี่มุมเนี้ย มันเลือนอ่ะ มันเลือนอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดดูดึงเกตดีๆ จะเห็นไหมครับ ก็เข้าใจนะครับ ของ New Old Stock เนี่ยไอ้ตัวนี้มันเลือนเนี่ยแต่ว่ามันก็เขียนอักษรอยู่นะครับ ของ usa ก็เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม jan หกห้าห้าสี่ W Make in usa มันก็มีความเลือนๆจางๆอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนเสียงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ก็คือมันเป็นการอัปเดตจากหลอด หก เจ หนึ่ง ของ G นะครับ ซึ่งทำให้คุณภาพเสียงมันมีความดีขึ้นนะครับ ก็สองตัวนี้เสียงก็มีความใกล้เคียงกันสูงนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแบรนด์ไหนก็เอาแบรนด์นั้นไปแล้วกันครับ ก็ใกล้เคียงกันอะยังไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ออกโทนโทนเดียวกันเลย โอเคครับไปจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ